ทึนเกดอกไม้ตวาเวลาคลูกก็ลูกเต่าลูกไก่ใช่ได้นน้น่ได้นะอะไรนแล้วได้เหรอเน่นเป็นบ้านของอาจารย์เป็นไรน้าบนโบเมนอันนั้นของขึ้นแล้ว Аташини